ทำไมสุนัขจึงเป็นสัตว์ที่ภักดีต่อเจ้าของของมัน มาดูจุดเริ่มต้นและความเป็นมาของมัน เริ่มต้นจากเมื่อท่านนบีอดัมอะลัยฮิสสลามกำลังจะถูกสร้าง เมื่ออิบลิสได้รู้ว่าสิ่งมีชีวิตที่จะถูกสร้างจากดินนั้นจะมีฐานะที่สูงส่งกว่ามัน และมันจะถูกสั่งให้กราบไหว้ต่อนบีอดัม ขณะที่นบีอดัมอะลัยฮิสสลามยังเป็นก้อนดินอยู่นั้น อิบลิสได้ถ่มน้ำลายใส่เนื่องจากความริษยาของมัน ทันใดนั้นน้ำลายดังกล่าว ก็ได้ตกลงที่บริเวณสะดือของนบีอดัมอะลัยฮิสสลาม แล้วอิบลิสก็ยุยงมาว่า โอ้ม้าเอ๋ยเจ้ารู้หรือไม่ว่าสิ่งมีชีวิตและเชื้อสายของมันที่พระเจ้าจะสร้างขึ้นมานั้น ต่อไปในภายภาคหน้า มันจะขี่หลังเชื้อสายของเจ้าทั้งหมด เมื่อได้ยินเช่นนั้นเจ้าม้าจึงโกรธและเดินไปหานบีอดัมเพื่อที่จะไปเหยียบนบีอดัม แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงแยกดินเหนียวส่วนที่โดนน้ำลายอิบลิสออกจากร่างของนบีอดัม ทันใดนั้นดินเหนียวส่วนที่แยกออกมานั้นได้กลายมาเป็นสุนัข และสุนัขตัวนั้นก็ได้วิ่งขับไล่เจ้าม้าตัวนั้นออกไป นั่นเป็นที่มาว่าทำไมสุนัขจึงเป็นสัตว์ที่ภักดีต่อเจ้าของของมัน วัลลอฮุอาลัม